สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sport Comment กันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้ก็มีคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันเช่นเคยครับ ก็ยังมีกระแสดราม่ากันมาเรื่อยๆนะครับไม่จบไม่สิ้น กับประเด็นที่เกี่ยวกับกุนขแมร์จากจุดเริ่มต้นที่กัมพูชาเปลี่ยนชื่อจากมวยไทยเป็นกุนขแมร์ก็เกิดวิวาทะกันไปมาระหว่างชาวเน็ตไทยกับกัมพูชา ซึ่งประเด็นร้อนล่าสุดก็เกิดขึ้นอีกแล้วนะครับหลังจากที่มีการสัมภาษณ์นักมวยไทยชื่อดังระดับโลกอย่างบัวขาว บัญชาเมฆ ที่ก่อนหน้านี้ก็มีประเด็นที่ถูกชาวกัมพูชานะครับเคลมว่าบัวขาวเป็นคนไทยเชื้อสายเขมร จนเจ้าตัวต้องออกมาโพสต์ร่ายยาวอธิบายกันเลยทีเดียว ซึ่งหลังประเด็นนั้นจบลงไปสักพัก ล่าสุดก็มีสื่อจากช่องต่างๆนะครับได้สัมภาษณ์บัวขาวที่ไปร่วมงานเปิดตัวภาพยนตร์เรื่องหนึ่ง ซึ่งก็มีการสัมภาษณ์บัวขาวถึงประเด็นดราม่าเจ้าภาพซีเกมส์ 2023 ที่ประกาศชื่อกีฬามวยไทยเป็นกุนขแมร์พร้อมอ้างว่าเป็นศิลปะการต่อสู้ประจำชาติของตัวเอง อีกทั้งยังเคลมว่าบัวขาว บัญชาเมฆเป็นคนไทยเชื้อสายเขมร ซึ่งจากคลิปสัมภาษณ์ของบัวขาวนั้นแอดคิดว่าหลายๆคนคงจะได้ดูกันหมดแล้วนะครับ ดังนั้นแอดจะพูดสรุปคร่าวๆเท่านั้นนะครับ โดยจากการให้สัมภาษณ์ของบัวขาวเกี่ยวกับประเด็นที่ถูกเคลมว่าเป็นคนไทยเชื้อสายเขมร ซึ่งทางบัวขาวก็บอกว่า ของเราก็คือของเราผมนักมวยไทย หล่ออย่างนี้จะเป็นนักมวยคนอื่นได้ยังไงหน้าตาแบบนี้ก็เป็นคนไทยสิ และก็ตอบประเด็นดราม่าของเจ้าภาพซีเกมว่า เขามีสิทธิ์ของเขาเราก็พูดอะไรไม่ได้มันเป็นสิทธิ์ของเขาระดับเอเชียเราไม่ต้องพูดถึงเราไปพูดถึงโอลิมปิก up to you จะเอาไปไหนก็เอาไปเลยแต่ของเรา original Thailand number one อยู่แล้วอย่าไปฟังพร้อมทำท่าเตะไปหนึ่งทีครับ อย่าไปซีเรียสของเรามันดีอยู่แล้ว ของเรามันมีเตะป้าบพร้อมกับเตะไปอีกหนึ่งทีครับ แล้วก็บอกอีกว่าที่ผมตลกเพราะอยากให้ทุกคนเห็น feel ปล่อย feeling ปล่อยอารมณ์อย่าไปตึงเครียดอย่าไปซีเรียส ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูคลิปสัมภาษณ์เต็มๆนะครับก็คลิกลิงก์ใต้คลิปเข้าไปดูได้เลยนะครับ และแน่นอนว่าจากการให้สัมภาษณ์ของบัวขาวซึ่งเป็นบุคคลที่ชาวกัมพูชาจับจ้องอยู่ตลอดเวลา เมื่อคลิปถูกแชร์สะพัดออกไปถึงดินแดนเขมรก็เกิดดราม่าทันทีครับถึงกับมีบุคคลหนึ่งในวงการมวยของเขมรถึงขั้นต้องออกมาโพสต์ประกาศว่าหากใครล้มบัวขาวได้จะซื้อบ้านซื้อรถ รวมถึงเป็นเงินให้อีก10 ปีด้วยนะครับ ซึ่งจากโพสต์ของบุคคลในวงการมวยเขมรคนนี้ก็เรียกว่าคอมเมนต์แตกกันเลยทีเดียวครับ เราลองไปฟังคอมเมนต์ของชาวกัมพูชากันครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังคอมเมนต์กันก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามและแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Sport Comment ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ คอมเมนต์ชาวกัมพูชาคนแรกครับคอมเมนต์ว่า สนับสนุนคุณพี่ชายเราชาวเขมรต้องร่วมแรงร่วมใจกัน เราสามารถทำมันได้เพื่อชาติของเรา คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ ฉันรู้สึกเหมือนมีพลังเพิ่มมากขึ้นหลังจากเห็นโพสต์ของคุณพี่ชายขอบคุณนะพี่ชาย คอมเมนต์ของคนถัดมาครับบอกว่า ฉันอยากจะเห็นผู้ชายคนนี้ล้มลงไปกองกับพื้นจริงๆมันหยามชาวเขมรและประเทศของเรามากไปแล้ว คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ การที่จะเอาชนะบัวขาว เราต้องมีนักกีฬาที่มีศักยภาพสูง และเราต้องมีความพร้อมด้านการฝึกซ้อมด้วย ทั้งหมดนี้มันต้องใช้เงินมากมาย แต่ถ้าเรามีเงินมากมายฉันก็มั่นใจว่าพวกเราจะล้มบัวขาวได้ คอมเมนต์ของคนต่อมาครับบอกว่า ผู้ชายคนนี้เป็นคนเนรคุณ ล้มเขาไม่ได้เพื่อศักดิ์ศรีของชาวเขมร คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ ฉันเชื่อว่าเราทำได้ จงอดทนมุ่งมั่น เราชาวเขมรต้องแสดงความแข็งแกร่งให้พวกสยามมันดูบ้างคอมเมนต์ชาวกัมพูชาคนต่อมาครับคอมเมนต์ว่าสู้ไม่ชนะก็แค่ตายออกไปต่อสู้เพื่อชาวเขมรเราจะไม่ยอมให้ใครมารังแกและดูถูกประเทศของเรา สิ่งที่เราต้องทำคือฝึกฝนเด็กรุ่นใหม่เพื่อก้าวข้ามกลุ่มคนประเทศนี้ไปให้ได้ คอมเมนต์ของคนต่อมาครับบอกว่า คำพูดยั่วยุของนักมวยไทยคนนี้มันไร้ค่าไร้ราคาแต่มันกลับปลุกความรักชาติของชาวกัมพูชาให้มากกว่าเดิม และคอมเมนต์ของคนต่อมาครับคอมเมนต์ว่า ชาวสยามเนรคุณแม้แต่ภาษาไทยของพวกมันก็ยังก๊อปจากภาษาเขมรเลย คอมเมนต์ของคนต่อมาครับบอกว่า ซาบซึ้งใจมากพี่ชาย นี่คือสิ่งที่ฉันต้องการที่สุดเลย คอมเมนต์ของคนถัดมาครับคอมเมนต์ว่า ประเทศไทยเป็นขโมยพวกเขาขโมยวัฒนธรรมของเราไป โดยจิตวิญญาณของชาวเขมรขอให้พวกเราเอาชนะให้ได้ คอมเมนต์ของคนถัดมาครับคอมเมนต์ว่า มันได้เวลาแล้ว นี่เป็นสิ่งที่ฉันต้องการมากที่สุด พวกสยามมันดูถูกพวกเราสารพัด พวกหัวขโมยทางวัฒนธรรมศิลปะการต่อสู้ ต่อให้มีหลักฐานมากมายพวกสยามก็พยายามเอาไปเป็นของพวกมันอยู่ดี และคอมเมนต์ของชาวกัมพูชาคนต่อมานะครับได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า นี่เป็นสิ่งที่ฉันรอคอยอยากเห็นชมหน้านักมวยที่ล้มบัวขาวได้จริงๆ คอมเมนต์ของคนถัดมาครับคอมเมนต์ว่า ฉันรอไม่ไหวแล้วที่จะไปร่วมแสดงความยินดีกับคนที่ล้มบัวขาวได้ พวกสยามมันดูถูกพวกเรามากมายเหลือเกิน คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ ออกมาต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรีของประเทศชาติของเราอย่าไปยอมแพ้พวกโจรสยาม ฉันเชื่อว่ากัมพูชามีนักมวยที่เก่งกว่าบัวขาวฉันจะรอดู และคอมเมนต์ชาวกัมพูชาคนต่อมาครับ ได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ทั้งหมดนี้เราอาจจะต้องเสียเงินไปมากมาย เราควรเอาเงินไปสร้างถนนในประเทศดีกว่าไหม คอมเมนต์ของคนถัดมาครับ จากใจชาวเขมรคนหนึ่ง เราต้องร่วมมือร่วมใจ ฝึกฝนแล้วไปเอาชนะนักมวยไทยคนนี้ให้ได้ คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ ตลกดี ดูแล้วฉันรู้สึกขำ กับคำพูดที่ไร้ค่าของนักมวยไทยคนนี้ คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ คอมเมนต์ว่า ช่วยสนับสนุนเพื่อโอกาสและสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักกีฬาเขมรด้วยครับพี่ชาย ถ้าเราไม่แข็งแกร่ง พวกเขาจะดูถูกชาติของเราเสมอ และคอมเมนต์ของชาวกัมพูชาคนสุดท้ายนะครับ คอมเมนต์ว่า ชาวเขมรต้องอดทน ฝึกฝนต่อไป เพื่อให้ได้ชัยชนะในวันข้างหน้า ซึ่งคอมเมนต์ของชาวกัมพูชาก็ยังมีอีกมากมายเลยนะครับ นี่ก็เป็นเพียงบางส่วนเท่านั้น ที่ได้นำมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันในคลิปวิดีโอนี้ ถ้าใครอยากจะเข้าไปส่องคอมเมนต์เพิ่มเติมของชาวกัมพูชา ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปเข้าไปส่องกันได้เลยนะครับ ก็ฟังไว้เพื่อความบันเทิงก็แล้วกันนะครับ ตามคำสัมภาษณ์ที่พี่บัวขาวให้สัมภาษณ์ว่าให้ปล่อยใจปล่อยอารมณ์อย่าไปซีเรียสครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Sport Comment ด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ